อะไรอะขึ้นเขา โอ๊ย
ก็ไม่มีเสียง หนูซุ่มซ่ามมากค่ะ เพลงอะไรดีอ่ะ ดีค่ะ วันนี้จะมาฟังเสียงสวรรค์กันนะคะ ร้องเพลงไหมคะพี่การ ร้องไหม
พี่เจนนี่อยู่เหรอ ชวนพี่เจนนี่มาคุยดีกว่า ทำไงอ่ะ
หรือเราต้อง invite to join
นี่ไงอิน หน่อย
อะไรอ่ะ
ทำอะไรคะ
ดูน้องกันไลไงคะ บอกให้ร้องเพลงให้ฟังก็ไม่ยอมร้องเปลี่ยนเพลงทำไม
พี่เจนนี่สวัสดีครับ อุ้ยร้องเพลงหน่อยพี่การหน่อยจะเปิดให้ใหม่
ร้องเพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้มีแต่คนอยากฟังพี่กันร้องเพลง
ร้องไม่เป็น
แหมทำมาเป็นพูดก่อนหน้านี้ยังร้องเร็วอยากร้องเพลงอะไร
มึงร้องทั้งวันค่ะ
พี่เจง
อยากร้องเพลงอะไรคะ
พี่เจนนี่สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
อุ้ยพิมพ์วลีมาดูด้วยอ่ะ
พิมพ์วลีคือน้องสาวพี่การ
น้องน้องสาวกัน
สวัสดีครับน้องพี
ปิ่มหรอปิ่มหรอ
นี่ช่วงนี้พี่การชอบเพลงนี้ร้องเร็ว
ไปไหนกันน่ะ
ถ่ายพี่เจนนี่ดู ร้อนมาก
อุ้ยถ่ายรูปตรงห้องน้ำอะมันต้องเก๋แน่เลย
แล้วก็ แต่เราไม่มีชุดไง
เออก็ถ้าเอาชุดแบ็คเอาชุดไว้มาถ่ายไง
หรอจะดีหรอ
แล้วทำไมอยู่กันสองคนน่ะ
VIP ไงต้องอยู่บนรถ
พี่เจนนี่กลับบ้านแล้วเหรอ
ฉันกลับบ้านจนฉันจะ
ได้กลับบ้านแล้วเหรอ
กลับแล้ว
ไปเที่ยวยุโรปแล้วเนี่ย
อุ้ยเลิศค่ะ
ไปด้วยดิ
ไปแม้อยากไปไหนเดี๋ยวพาไปเลย
มอง
มองคือเทือกเขาเหรอ
<laughs> มอง อยู่ตรงไหนเทือกเขามอง
รู้ไหมว่าอะไร รู
อะไรนะ
้
มาเร็วขอเพลงหน่อยเร็วเป็นดีเจเปิดเพลงให้ฟังหน่อย
อยากได้เพลงอะไรครับ
ขอเพลง
อยากได้เพลงอะไร
เอาเพลงอยู่ด้วยกัน
ขอเพลงไทยเนาะ
จ้าจ๋าคืออะไรคะ
ด้วยกัน
เฮ้ยทำไมเธออ่านคอมเมนต์ได้ทำไมฉันอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นน่ะ
เอาเปล่า
อุ้ย
เอาเพลง
อ้าว
ไม่จบสักเพลงอะมังเฟอร์
ก็เขาขอเพลงอยู่ด้วยกันนี่นะ
อ๋อโอเค
ของนี่เหรอ นี่เหรอของคนนี้เหรอ
ใช่
อัตตา ชื่อวงว่าเอ็มซิโร่
ดองร้องเร็ว
เราสามารถชวนได้กี่คนอ่ะ
สี่คน
มันมีคนมาแอบดูเนี่ยลองดูซิว่าเขาจะรับหรือเปล่า
ไหนดูซิอุ้ยมีใครแอบดูหรอ
รอดูว่าเขาจะรับหรือเปล่า
เขาแอบดูแล้วเขาแอบรักด้วยเปล่านะ มีใครแอบรักฉันไหมจะวาเลนไทน์แล้วนะจะมีใครส่งดอกไม้ไหมฉันไม่น่า
อยากได้ช่อเงินค่ะ
ใครอ่ะ อันนี้คือถ้าสมมติเราปุ๊บอย่างงี้ใช่ไหมเขาดูเราอยู่ใช่ป่ะตรงเนี้ย
ใช่กระมังใช่แหละ
อินไว้ดิอินไว้
เขาไม่รับอ่ะ
เขาคือใครใครไม่รับก็คือประจานออกสื่อเลย
รับสิ
เลย <laughs> ใจเย็นเจี๊ยบจ้า
เขาไม่มา
อุ้ยจะ อยากรู้เลยอะตื่นเต้นเลยอะเธอบอกไม่ได้ด้วยเหรอว่าใครอะ
บอกไม่ได้ให้ขึ้นมาเอง ดูก่อนว่าเขายังอยู่ไหม
อุ้ย
ยังอยู่ ไม่รับด้วย
พี่ใบหรือ พี่ใบปะเนี่ยเฮ้ย
เขาไม่รับอ่ะพี่เจน
อะไรอ่ะ ทำไมไม่รับอ่ะทำไมเหี้ย เฮ้ย
เขายังอยู่แต่เขาไม่รับอ่ะ
รอบที่สาม
เฮ้ย
รอบที่สามแล้ว
เขาอะไรนะ
เขาไม่ยอมรับ
รับเดี๋ยวนี้นะขอร้องหรือว่าเขาไม่อยากเจอฉันเดี๋ยวฉันไปก็ได้ หรือเขาเขินฉันว่าเขาเขินฉัน แน่ๆเลย เสียใจนะทำไมไม่รับอ่ะ
มันพิมพ์มาแล้วขับรถอยู่
ใครอ่ะ
EO
อ๋อ <laughs> เธอแต่ฉันอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ทำไมเธออ่านคอมเมนต์ได้อ่ะ
ชื่อเพลงใจผมแตกสลายฮะมุง
มันมีเพลงนี้ด้วยเหรอ
เออเพิ่งเจอเหมือนกัน
ดูซิว่า
ฉันชอบเพลงโอบกอด
ได้ค่ะเปิดให้นะ โอ้ทำไมแดดมันตีเข้ามาแล้ว
จริงเหรอ
วันนี้เล่นบทอะไรเล่าให้ฟังหน่อยสิอุ้ยวันนี้เป็นไว้เหรอใส่แว่นเป็นไว้แน่เลย
ใช่แล้ววันนี้มีแต่ยากยาก
ยากๆคือยังไงอ่ะ
ก็ ไม่มีง่าย <laughs> ตั้งแต่ไหนมาไม่เคยมีง่าย Time first
เออมันก็ไม่เคยมีง่ายป่ะเรื่องเนี้ย
ไม่มีเหลือแต่ยากยาก
มีซีนยากมันคือยากยังไงพูดให้ฟังหน่อยสิ
ยากทุกอย่าง
จริง
บอกไม่ได้ด้วยว่าเล่นอะไร
ยากที่สุดคือต้องตื่นนอน
อืม
เอ๊ะไปไหนอ่ะ
พี่นุชชี่ไปไหนอ่ะ
เอ้ยหายไปไหนวะ
ชื่ออยู่หน้ามอ
นี่ตอนนี้ขายใครอยู่ออฟอยู่วะเนี่ย
ถ่ายพร้อมกันทุกคนปะปีนั่งอยู่ข้างนอกรถตู้
แล้วทำไมปะปีไม่ร้อนหรอ
เออปีไม่ร้อน
แล้วขึ้นรถตู้แต่เปิดประตูรถตู้มันจะหายร้อนไหม
มีพัดลมไง
อ่า วันนี้ถ่ายเสร็จกี่โมงอ่ะ
ตี 5
แล้วพรุ่งนี้ก็ถ่ายต่อเลย
โอ้
ใช่แล้วพรุ่งนี้กัน9 โมงอ่ะ
เหมือนกันเลยครับแบบโมงครึ่ง
วันนี้ถ่ายถึงตี 5เลยเหรอ โอ้ ฟุกกวินอยู่ไหนอ่ะ
กูก็วินมาป่ะวันนี้
ไม่มา
ไม่มา
โอ้ยนึกว่าจะให้ฟุกมาร้องเพลงให้ฟังซะหน่อย นี่ก็คือระหว่างเปลี่ยนซีนใช่ไหม
ใช่รอเขาเสร็จ
ไหนมีใครมาดูอีกเร็ว
สำเนียงได้มาก มันนี่มันนี่เฮบุเก เยกิเฮโจ
เอ้ยอันยอง
สำเนียงได้มาก
โอเค อยู่ด้อมลำยองแล้ว มัมหมีเป็นลำยองแล้วตอนนี้
สรังเฮคาไมดา
ค่อนข้างโอเค อะไรเฟิร์สพูด ดิ
Thank you today อ่ะเดี๋ยวก็ก่อน
ไม่หมายถึงเฟิร์สพูดเลยไม่ต้องเฟิร์สเลย
อ๋อสรังเฮโกมาชูเด
ไม่เฟิร์สก็ โปรโมท not me เป็นภาษาเกาหลีเร็ว
โนอึนโชมิดาโนอึนเฟอร์มิดา โนอึนเฟอร์มิดา
ไอ้
ซานึนซานึนคุนชอบนอมีเอมิเดอ
เฮ้ยเก่งอ่ะ
เออคุมคุมตาควบตา ควบตาคุมาชอนึนกระลองกองสันสนุมกอนวดา
ไปเรื่อยไปเรื่อยละไปเรื่อยละ
เพราะว่า เดอาร์ซอ เดกุมาวาอันยองได้อยู่ปะ
ได้อืมเก่ง
มึงเหมือนได้เหมือนไปเรื่อยแบบได้ให้มันจบจบอ่ะ
อืม พี่สาวยังไงวะ
แวะมาเยี่ยมดิไม่เห็นแวะมาเยี่ยมอีกเลยอ่ะ
เขียวใช่ไหม
เยี่ยมอะไรอ่ะอยู่บ้านเราไม่ใช่เหรอ
อยู่บ้านแล้วมาเยี่ยมไม่ได้หรอ
เขาห้ามเจออยู่ตอนนี้ ต้องพี่เจนนี่ต้องอยู่บ้านอีกกี่วัน
เอาอาหารมา หยุดพรุ่งนี้พ้นระยะกักตัววันที่24
โอ้ยเสียงสวรรค์มาก
เอาอาหารมาวางให้หน้าบ้านเนี่ย แต่ฉันแพร่เชื้อไม่ได้แล้วนะ
ทำอาหารดีกว่า
ฉันแพร่เชื้อไม่ได้แล้วนะ
ทำอาหารเมนูอะไรดี
อุ้ย สเต็กสเต็กทำสเต็กอะอยากกินสเต็กปลา
สเต็กเปล่า
ทำเป็นเหรอ
ก็เอาไปทอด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 ได้ยินเสียงคำปะปีป่ะ
<laughs> ไหนให้มันขับไป ได้ยินอยู่
คำอยู่ข้างนอก
ไหนไปลากคนอื่นมาคุยอีกแล้ววะ
ไม่มีเลยดูก่อนนะไม่ใช่
ฉันอยากลากได้บ้างทำไมฉันลากไม่ได้
ไหนอะ จ้าจ๋า
จ๋าอยู่เหรอ
ฝั่งพี่สาวมีใครดูบ้างเหรอ
ฉันดูไม่ได้อ่ะฉันดูไม่ได้ว่าใครบ้าง
เอาจริงเหรอ อ๋อเวลาคนมาไลฟ์ด้วยได้เหรอ
ใช่
ไม่แน่ใจ
Out of you มีคนแท็กเตเตมาเหรอ
ไม่เห็นเห็นเลย
หรือแค่แท็กเฉยๆฉันแท็กบ้างดีกว่า ฉันแท็กเฮ้ยมันแท็กได้เหรอ
ครับอันนี้หลุดปะ ข้างบนเลยครับ
<laughs> ฉันแท็กเอ้ย
ไม่แน่ใจ
มันจะขึ้นปะ
ครับ
แท็กใคร
ไม่บอกหรอก
Just
พักนานจังอ่ะ ฉันกินผลไม้เพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายดีกว่า อุ้ยยังไม่ได้ดู Not Me เลยอ่ะ
EP อะไรวันนี้เอ้ยพรุ่งนี้ปะพรุ่งนี้
เดี๋ยว
EP 6
พรุ่งนี้ EP ที่แล้วยังไม่ได้ดูเลยเพราะว่าโก้มันไม่มีเพื่อน react ก็เลยยังไม่ได้ react เดี๋ยวต้องรอพ้นระยะกักตัวแล้วก็ถ่าย react ย้อนหลังทั้งหมด
อืม
เพลงนี้ฟังไหม
กินผลไม้อ่ะ อันนี้ถ่าย EP ไหนบ้าง spoil เร็วเอาเรียกพี่นุชชี่มาคุยดิ
หลังๆแล้วเนาะ
สุดท้ายเลย
เรียกพี่นุชชี่มาคุยดิอยากรู้แล้วอยากถามปมแล้วเมื่อไหร่จะคลายฮะ
เปิดรอก่อนนะจองที่ไว้ให้กันนะ ร้อนมากร้อนมาก พี่นุช ร้อนมาก ร้อน
No ไม่มีแล้ว
พี่นุชครับ พี่นุชไลฟ์อยู่นะมีคนจะคุยด้วย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หายดีหรือยังคะเนี่ย
กักตัวแล้วพี่นุชตอนนี้อยู่บ้านแล้วเตรียมตัวจะออกทำงานแล้วพี่นุชแต่ว่าอยากคุยกับพี่นุชชี่อยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะเฉลยปมทั้งหมดคะพี่นุชชี่ขา
อ๋อ อ้าวก็คงจะแบบมันก็จะเฉลยไปเรื่อยๆเนอะค่อยๆเฉลยออกมาเรื่อยๆพวก
แม่ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ไม่ได้เฉลยไปเรื่อยๆตอนนี้คือแม่สร้างปมเรื่อยๆเลยค่ะ
ไม่ ไม่
ก็บอกว่าอยากรู้ว่าแบบอันไหนที่ไม่เข้าใจไหนไหนมีคนบอกเยอะว่าอะไรมีอะไรไม่เข้าใจอะไรยังไง
เอามาถึงความสัมพันธ์นี่เหรอ
ไม่
หรือว่ายังไง
อีแกรมอีแบ็กอีอะไรนะแกรมยูจีนแกรมไว้อะไรต่างอย่างเงี้ยเหรอคะ
เนี่ยมันงงไปหมดเลยแม่สรุปคือใครเฮี้ยมันจะมีหักหลังกันไหมอะไรยังไงอะแม่หนูอะดันติดโควิดซะก่อนหนูก็เลยยังไม่ได้ดู EP ล่าสุดเพราะว่าหนูอะ react
อ๋อ ก็เดี๋ยวมันพอหลังจากประมาณ EP แล้วว่าหลังจาก EP 6เนาะเออเรื่องมันก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆเห็น
อืม
shape ขึ้นมาแล้วล่ะว่าความรักมันก็จะมีเกิดขึ้นแต่จริงๆตอนนี้เราก็ว่าจริงๆเขาก็รักกันแล้วแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นที่ยังไม่รู้ว่าเออความรู้สึกนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
อืม
มากกว่าเออ
อุ้ยเห็นเชฟนี่เห็นเชฟคืออะไรคะเห็นเรือนร่างเหรอแม่
ไม่ใช่เห็นเรือนร่างก็เห็นทั้งหมดนั่นแหละเห็นทั้งเรือนร่างด้วยแล้วก็เห็น
เออ
ความที่ take shape ขึ้นมาก็เลยว่าให้ความสัมพันธ์เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาว่าใครรักใครอะไรยังไงอะไรอย่างนี้
เอ อ
พี่นุชชี่ยังไงก็แล้วแต่หนูขอซื้อฟุตดิบ
สุด
หนูขอซื้อฟุตดิบทั้งหมดเพราะว่า Atthaphan มันเล่าให้หนูฟังว่ามันร้อนแรงมันแบบมันอู้หู มากแต่ไม่รู้ว่าแม่ก็คือจะ ตัดต่อออกมายังไง
นี่ก็ยังนึกคิดอยู่เพราะว่ารู้สึกว่าฉาก love scene ต้องแบ่งเป็น2 EP ละมั้งเพราะว่า
ฉาก love scene แบบไปสอง EP
มันยาวมาก
มันยาว
แต่ คือแค่ซีนเดียวนะซีนเดียวสามารถ on air ได้2 EP เลย
อืม
ไม่มันหลายซีนไงมันมีแบบว่าตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยทั้งกลาง
อืม
โอ๊ยโอ๊ย
วันกลาง วัน
โอ๊ย
เยอะไง ก็เลยตอนแรกมันเขาคนเขียนบทเขาเขียนไว้อยู่ใน EP เดียวแต่เรารู้สึกว่ามันเยอะไปให้มันดูยาวแล้วมันนั้นก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสลับไปไงเพราะว่าก็นี่เขาก็เล่นกัน
อืม
love scene กันเยอะอยู่
โอ๊ยแม่อีกันบอกว่าแม่ชอบให้เพิ่มบทพูดให้หน้างาน
อ๋อจริงจริงเพราะว่ามันพอเขาเล่นไปแล้วเนี่ยสมมติว่าบางซีนเนี่ยเขาเล่นดีกว่าสคริปต์อย่างเงี้ยมันก็ต้องมาแก้ไงว่าเออให้มัน
อุ้ย
ต่อไปว่าเออฉันว่าเมื่อกี้เธอเล่นดีแล้วแต่มันไม่ตรงกับสคริปต์มันไปมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมาแก้ไงไม่งั้นมันก็กลายเป็นแบบ
อืม
character ผีเข้าผีออก <laughs> นึกออกไหม
อืม
ซีนเมื่อกี้ทำไมแต่ก็ซีนก่อนหน้านี้รู้สึกอย่างนี้อีกซีนหนึ่ง <coughs> มันไม่รู้สึกอีกแบบอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ต่อเนื่อง
อุ้ย แม่ love scene พี่เวียพี่โออ่ะ ถ้าอยู่ที่ระดับ10อ่ะ
อืม
love scene ออฟกันอยู่ระดับไหนแม่
อุ๊ยอันนี้มัน on TV เนาะมันคงไม่ถึงขนาดแบบ ป้าป้าหรือเปล่ามันก็เกินไป
อุ้ย 9.5เหรอแม่
อ่าฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเทียบมันว่าเรียกว่าคนละสไตล์ดีกว่านี่เขาก็จะมีความน่ารักแต่ว่าเราก็พยายามให้เขาลองแสดงความที่มันดูดิบๆดูบ้างอะไรอย่างนี้ มัน
อุ้ย
ดิบงาอันนี้เขาเล่นยังไงเขาก็มีเคมีที่เป็นน่ารักอยู่แล้วเนาะอืม
อืม
อุ้ยรอดูมาอีมันจะมา EP ไหนแม่ love scene แรก
เลิฟซีน
หลังๆอ่ะปะ
ไม่หลังหรอก
ใกล้แล้วเหรอ
ก็ใกล้แล้วเออ
เออใช่เพราะว่าอีวันอาทิตย์นี้ก็ EP 6แล้วอุ้ย
เออมันก็อีกประมาณสองสาม
สองสองเออนิดนิด
EP ข้างหน้านั่นแหละ
อุ้ย
อืม
แสดงว่าเขาก็รักกันแล้วสิแม่ใช่ไหม
จริงๆเขาก็รักกันแล้วนะแต่ว่ามันคือมันอาจจะไม่ได้เล่ากันตรงๆเนาะเพราะว่าอย่างที่ว่าหนังไอ้เคยไอ้ตัวละครมันก็เขาก็เป็นคนที่ อันนี้ก็ไม่สามารถพูดอะไรมากได้นะเพราะว่าเขาก็กลัวว่าจะโป๊ะหรือเปล่าหรือจะอะไรหรือเปล่าขณะตัวชอนเขาก็ยังมีความสงสัยคลางแคลงใจกันอยู่แต่ว่าสังเกตเห็นว่าเขาก็แคร์กันแต่อันนี้เป็นห่วงผัวจะตาย
ใช่แบบชอบช่วยเหลือไง
อุ้ย
อืม
ช่วยเหลือแฟนตัวเอง
ห่วงแฟนห่วงว่าเขาจะทำไม่สำเร็จห่วงนู่นห่วงนี่แฟนก็ด่ากลับไม่
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พี่นุชชี่หนูอยากเล่นบ้างพี่นุชชี่อยากเล่น love scene บ้างพี่นุชชี่มีโปรเจกต์ให้หนูไหม
มีเราว่าเราอยากทำพวกเกี่ยวกับ trans อยู่แล้วไงเราว่าเดี๋ยวก็คงมี แต่ไม่รู้ว่าเจนนี่จะว่างมาเล่นให้หรือเปล่า อืม
อ่า แบบเป็น
มันก็ต้องดู
ตี 5ถึงตี 5ไหมพี่นุชชี่ถ้าตี 5ถึงตี 5อาจจะไม่ว่าง
บ้าง อีพวกเนี้ยเวอร์ไปเขาก็นัด เขาก็แบบว่าคิวกลางคืนก็นัดบ่ายเออ
ตอนนั้นบายเออ
ให้ถ่ายแรงงานทาสขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่าช่วง
<laughs>
ว่ามันมีทั้งเรื่องโควิดอะไรเข้ามาผสมด้วยใช่ไหม
เอาอะไรเห็นไหม เออ
มันมีแบบความกดดันเนาะว่าจะต้องถ่ายไป on ไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีความที่แบบมันหนักมันมีโอทีอะไรกันบ้างแต่ว่าโดยรวมถ้าเราทีนี้เลิกตี 5ก็ไม่ใช่นัด6 โมงไปเลิกตี 5อีกวันหนึ่งมันก็
อืม
กดไปก็
แต่พี่เขาจะรู้นะถ้าสมมุติว่าเหนื่อยเดี๋ยวเขาจะย้ายซีนให้ แบบถ้าเวลาเหนื่อย
อืม
หรอ
พักหนึ่งซีนสองซีนแล้วเขาเอาซีนอื่นมาถ่ายก่อนอะไรเงี้ย
ก็ดึกๆเขาก็ยมไงนี่เล่นทั้งวันเล่นเป็นสองตัวได้แค่ตัวคนเดียว
เอ้า
<laughs> พี่นุชชี่หนูอยากเป็นนางเอกที่แบบสมหวังในความรักบ้างอ่ะพี่นุชชี่
มีเดี๋ยวเรื่องต่อไปเราจะอาจจะทำพวกเกี่ยวกับ trans แต่ไม่แน่ใจว่าโปรเจกต์เขายังไงนะเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่เรื่องอยู่ script development อยู่เป็นเรื่องแบบสาว trans อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เจนนี่ก็เหมาะแหละเดี๋ยวหลังจะลองถามไปว่าคิวได้ไหมอยากเล่นไหมบทแบบนี้อืม
อุ้ยเป็นหนังเป็นหนังโรงเป็นหนังโรงเลยก็ได้พี่นุชชี่
เล่นกับ พี่
เออเดี๋ยวก็ลองดูก่อนนะว่ามันมีโปรเจกต์หนังโรงในช่วงนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าโรงก็แบบยังเปิดได้ไม่เต็มไงช่วงนี้เดี๋ยวก็มี
อ๋อโอเค ได้หมดซีรีส์ละครหนูได้หมดเอาแบบไม่แพ้ Atthaphan Live นะพี่นุชชี่
จะเอาแบบแซ่บๆไปเลยค่ะ
อืม
อืม
หนูสามารถพูดได้หมดเลยหื่นป้าอะไรอย่างเงี้ยแบบประโยคไหนหนูพูดได้หมด
เฮ้ย
อีนี่ไม่ยอมเดี๋ยวฉันจะให้พูดให้ได้เออ
<laughs>
เออ
หนูกวนแม่ปะเนี่ยแม่
ไม่กวนตอนนี้เขาไอ้นี่อยู่
ไม่ตอนนี้เขา set up อีกอันหนึ่งอยู่มีเวลาอยู่ค่ะแต่ยังไงขอบคุณคุณเจนนี่มากเลยอุตส่าห์แบบมานั่งดู react ให้
พี่นุชชี่เขาบอกว่าเขาอยากดู react พี่เจนนี่มากวันนั้นเขาก็มาถามกันแบบช่วงแรกๆเลยตอน EP แรกๆอ่ะ
อืมเราจะได้ดู
แม่มาไหมแม่
อะไรนะคะ
มาถ่าย
มาไหมมาถ่ายด้วยกันไหมแม่
ได้นะเออเผื่อว่าจะได้คุยกันมีอะไรก็จะได้ด่าต่อหน้าเลยงงแล้วค่ะพี่เอาเมื่อไหร่จะรักกันอื่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เอ อ เออ จะได้ถามต่อหน้าอะไรเงี้ย
ฉันก็ไม่
เออได้เดี๋ยว
ทำไปแล้วคนดูงงงงตรงไหนฉันว่าก็ไม่งงนะอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
แม่
อาจจะแบบไม่รู้เนาะต้องฟังเสียงคนดูไง
แม่
อืม
ชอบมากหนูชอบบทแม่มากกระแทกเลยกระแทกสังคมกระแทกแบบเอาตีนถีบหน้าไปเลยสาแก่ใจมากที่สุด I love
อ๋อขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ใครทำไง
เดี๋ยวหนูแอบ เดี๋ยวหนูแอบสืบจาก
เรื่องอื่นก็
Atthaphan ก่อน อะไรนะ
อ่าคุยกับ
แอบอะไรนะ
เดี๋ยวแอบสืบจากอีกันก่อนว่า EP ไหนมันแบบร้อนแรงที่เหมาะจะให้พี่นุชชี่มา
เออพี่เชี่ยไป EP ไหนอะ
นี่ฉันว่า EP อะไรอ่ะ8 9อะไรก็น่าจะได้อยู่นะเออ8
เอออ่ะ
9 10
แต่ถามคิวนุชชี่ก่อนนะเพราะว่าคิวคุณนุชชี่เขาก็เต็มหลายอย่างเขาเข้าตัดเข้าหลายอย่าง
เนี่ยคุณเจนนี่แบบว่าไม่อยากจะแบบนั่นเลยเพราะว่าถ่ายอยู่แล้ววันพรุ่งนี้ก็ตัดคือทีมงานได้พักแต่เราก็ไม่ได้พักเพราะเราต้องเข้าห้องตัดใช่ไหมตัดแล้วก็ถ่ายไปออน
โอ้
พี่นุชชี่มีอยู่หันมาแบบว่าฉันไม่ไหวแล้ว
แม่
เออ
<laughs>
อืม
แม่พักผ่อนด้วยนะ
อืมมันอาจจะมีอะไรแบบว่าพลาดพลาดไปบ้างเพราะว่ามันทำโพสต์ไม่ทันไงเหมือนแบบว่าห้องพอตัดแล้วก็ต้อง on ไปแล้วแล้วพอเรามาดู EP อีก EP หนึ่งอุ้ยอยากแก้ก็แก้ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้าง อืม แต่ก็เป็นข้อจำกัดช่วงโควิดอะไรมากันก็อย่างเงี้ยแหละ
ก็ ปล่อยมาทั้งหมดเลยแม่ไม่ต้องตัดหรอก
ว้าย ไม่ได้สิเราต้องตัดให้มันแบบว่าอันที่มันไม่เข้าเราก็เอาออกอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
นี่ แม่หนูว่าแม่เอาฟุตดิบมาขายอ่ะรวยแฟนคลับรอซื้ออยู่
ฟุตดิบใช่ไหม
ใช่แม่
อืม เราดูก่อนแล้วกันไม่รู้ถูกใจหรือเปล่าทำ love scene ไปไง ไม่แน่ใจเดี๋ยวคนอาจจะมาด่าก็ได้ขว้างของขว้างขวดใส่จอแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชายคนไหนเลิศสุดแม่ในกอง
เลิศสุดเหรอ ปะปีแหละแต่มาฉันใช่
อืม
เออ
เพราะว่าฉันว่าเออตั้งแต่เขาแบบ เออมันมีความเท่มันมีความอะไรเนาะอืม
อืม ม่อนนะม่อนนะ
ม่อนมันก็ดูเป็นน่ารักมากกว่าไงอีเฟิร์สก็เหมือนใครเอาเป็ดมาปล่อยอยู่เนี่ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ เสียงก็จะกราบกราบอยู่ ในซีนใครเอาเป็ดมาคะอย่างเงี้ย น่ารักดี
ปะปีหนู ปะปีหนูไม่มีสิทธิ์แล้วอะแม่เอาคนที่แบบเป็นเหมาะที่จะเป็นแฟนหนู
โอ้ยมันก็ไม่หรอกแล้วก็แค่ชอบไง
นี่ คนที่อาทิตย์เนี้ย
อืม
EP 6อ่ะ ใครนะที่เป็นตัวพี่อะไรนะที่เป็นตัวร้ายอ่ะ
อะไรนะ คุณเตชินน่ะเหรออ๋อที่บอสที่เป็น
อืม
The Face ไงอืมเขาก็หล่อเท่อยู่แล้วคนนั้นอืม
อุ้ย
เดี๋ยวเขามา EP นะ
เหมาะ อุ้ยจริงเหรอ
อืมเป็นแบบโหด
ให้เขา
อุ้ย
ก็ลองดูอยากพยายามหาตัวร้ายแซ่บๆบ้าง
<laughs> ตอนนี้อยู่ไหนหนูไปหาได้ไหมแม่
อย่าพึ่ง
อันนี้ต้องกักตัวอยู่หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวพี่ซี่กรีดนะคะวิ่งเจนนี่มางงนะคะ
เออแต่ช่วงโควิดเนาะเบื่ออย่างเงี้ย
หนูจะหมดแล้วเนี่ยพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่นุชชี่
ดีแล้วล่ะเออ
แต่หมอบอกว่าหนูแพร่เชื้อไม่ได้แล้ว
เออก็น่าจะปลอดภัยแล้วเนาะ ก็ทำให้มัน
เชื้อหนูน้อยแล้วแต่ว่าเหมือนแบบก็อยู่ให้มันครบก่อน
ดีเลยใช่ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เนี่ยเราก็กลัวมากอีพวกนี้ชอบไปแบบว่าเดินห้างเดินอะไรก็ไป contact มาแล้วก็ทำให้กูถ่ายไม่ได้ เบื่อ ก็มา
<laughs>
กันทิปอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าการมาไม่ได้ก็
กันทิพย์
stand in ไปก่อนรอบนึงแล้วค่อยมาถ่ายรับหน้าทีหลังอะไรอย่างเงี้ยเอออีพวก
จริงเหรอแม่
มันมี
ยังไม่มี
ยังไม่มีแต่มันจะมีอีพวกทิปทั้งหลายเนี่ยเบื่อเอออีคนนั้นก็ทิปมาไม่ได้ค่ะไป
อืม
contact คนแบบเพื่อน
อุ้ยแม่อย่าพูดเดี๋ยวมันเกิดขึ้นแม่
ไม่มีเกิดขึ้นจะปิดกล้องแล้ว
ไม่แล้วแหละไม่แล้วแหละเออไม่แล้วแหละ
อย่าพูดอุ้ย อยากไปงานเลี้ยงปิดกล้องจังเลย
มาสิคะเชิญเลยเดี๋ยวจะให้กันเชิญไปแล้วกันเนาะ
ได้
อืม อุ้ย
ไม่ได้เข้าใจว่าทีมเอ้ยแฟนแฟนแฟนก็คงรอดูฉากเขารักกันเนาะเอออะไรอย่างนี้แต่ค่อยเป็นค่อยไปไงมันจะได้แบบ
ที่สุด
มาทีเดียวก็ปึ้งคุ้มไปเลยไง
ใช่
โว้ย
เออ
โอเค
รักกันนะ
มาทีเดียวแล้วคุ้มเลยนะแม่นะ
เบื่อ
ก็
อืม
ล่าสุดที่ไปถ่ายมาพี่วิชี่บอกว่าเอาเลยถ่ายเลยสิเอาให้มันแบบว่าให้คนดูทางบ้านอะไรนะให้คนดูทางบ้านเลยนะ
อืม อยากจะเข้าไปตบมันนะ
จิเอออยากเข้าไปจบแบบหวานมากอยากจะเข้าไปตบ
เออ ตบยื่นมือเข้าไปตบไอ้จอบ
เออ
อีนี่หยุด
อุ้ย
ก็ไม่รู้เขายังไงเขาก็เล่นไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราดูว่าหน้าตบพอหรือเปล่า
อืม อืม
เจอหนูแน่เดี๋ยวเจอหนูแน่แม่ react เลยเดี๋ยวคอยดู
เนี่ย react 6 5 6 7พร้อมกันไปเลยค่ะ3 EP ไว้
แม่อันนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้มัน EP 6เองใช่ไหมแม่
ที่หก
เออ EP 6เองอ่ะ
หนูว่าเดี๋ยว EP 5ยังไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวถ่าย EP 5แล้วต่อ EP 6
แต่ฉันว่า EP 6คนด่าฉันแน่เพราะว่าจบเครียดมาก
อุ้ยจริงเหรอแม่
เออก็รอ
อุ้ย
จบเครียดเชียเออ
อุ้ย
เนี่ยแต่ EP 7น่าจะดีแล้วแหละเออเพราะว่าเขาจะเริ่มแบบ รักกันแล้วอะไรอย่างนี้เนาะแล้วไม่
อุ้ย
ใช่
พูดมาก spoil เนาะไม่เอาดีกว่า
ใช่
<laughs>
ทำอะไรนะ
ไหนปะปีอยากเห็นปะปีอ่ะ
ปีนั่งอยู่ไหน เออ
รถกูชอบมาก ก็คือขึ้นรถเลย
อืมร้อนอ่ะ
แล้วไม่เสร็จนานจังอ่ะ
เซตหน้ามันเซตใหญ่ไง
ฉากอะไรฉากสู้รบเหรอ โอ้ยฉันอยากดู
ไม่บอก
EP 5แล้วว่า ฉันอยากตามไม่ทันน่ะ
อืม
ตอนแรกบอกให้โก้อะ react EP 5ไปก่อนเลย แต่โก้บอกว่าไม่อยาก
อืม
react กับคนอื่นมันไม่ get feel นี่ก็เลยแบบเออ ก็เลยแบบอ่ะ
อืม
รอเสร็จปุ๊บแล้วอย่างนี้เก็บ EP 5 6ทีเดียวเลย
อืม
เมื่อไหร่หนูจะมา
ก็หรือว่าวันที่ไปพร้อมพี่นุชชี่ไหมล่ะหรือยังไง
ไม่เอาเดี๋ยว
อ๋อคนละรอบเหรอ หนูจะนอนแล้วนะ
เออหนูจะนอนไหมล่ะ
ได้ครับบ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบายพักผ่อนให้เต็มที่ถ่ายให้เลิศๆนะ
เดี๋ยวโทรหา
บ๊ายบาย โอเค